สวัสดีครับ ผมนายอากิฟสาแม เป็นตัวแทนนักศึกษาของกศนอำเภอรือเสาะ รือเสาะจังหวัดนราธิวาส จะมานำเสนอโครงโครงงานเครื่องตัดหญ้าโซลาร์เซลล์ ดี ไอ วาย สมาชิกในกลุ่มมีสามคน ผมคนแรกนายอากิฟสาแม คนที่สอง
นายแอน จิแน
คนที่สาม
นายอับดุลจาริล จิเนครับ
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้หนึ่ง โครงโครงจักรยานพร้อมล้อสองเหล็กหนึ่งคูณหนึ่ง สามเหล็กกลมทับสามทับสี่ สี่มอเตอร์ ห้าแบตเตอรี่หกโซลาร์ชาร์จ เจ็ดแผงโซล่า แปดเครื่องชั่ง เก้า บอร์ดเก็บ แผงวงจร ทั้งหมดมีเก้า นะครับ แรกเราจะมาดูการทำโครง โครงเครื่องตัดโดยเชื่อมเหล็กกับจักรยานเก่านะครับ สอง งานตัดเหล็กเพื่อทำฐานตั้งแบตเตอรี่
Jauh jauh.
อ่าเรามาดูขั้นตอนในการต่อวงจร ของเครื่องตัดหญ้า โซลาร์เซลล์นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ ต่อสายแบตเตอรี่ก่อนนะครับ แล้วก็ มาที่ Control Charger เราต้องเสียบ สายแบตเตอรี่เข้าก่อนทุกครั้งนะครับ สายสีแดงก็คือขั้วบวก ก็คือเสียบที่ช่อง ที่มี สัญลักษณ์แบตเตอรี่นะครับ ต่อไปก็คือสายสีดำ เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือสาย ที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็เสียบนะครับ ตามช่องที่มี สัญลักษณ์ แผง แผงโซลาร์เซลล์นะครับ อ่า แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เป็นสายที่มาจากมอเตอร์นะครับ ก็มาเสียบ ในช่องที่มีสัญลักษณ์ หลอดไฟหรือว่าโหลดนะครับ สายสีแดงคือขั้วบวกก็เสียบ ในช่องบวกนะครับ ต่อให้ถูกนะครับ ขั้วบวกก็คือ เสียบสายบวกสีสายสีแดง ขั้นตอนต่อไปนะครับ ในเมื่อเราเสียบสาย ทุกสายเรียบร้อยแล้ว ไฟมันก็จะขึ้น บอกสถานะ ว่ามีปริมาณไฟเท่าไหร่ อ่าเราลองมาเริ่มเทสกันนะครับ อ่ามันทำงานแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ